สวัสดีค่ะ หลายๆ คนก็คงมีความฝันเนอะ แต่บางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไกลจังเลย วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันค่ะเอ่อสกัดเอาแนวคิดดีๆ จากวิดีโอใน YouTube ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ เขามี แปด ขั้นตอนที่บอกว่าจะช่วยให้ฝันเป็นจริงเร็วขึ้น เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจทีเดียวเอ่อเพราะมันไม่ใช่แค่ให้กำลังใจลอยๆนะครับ แต่เขาพยายามเอาหลักการทางจิตวิทยามาผสมกับการลงมือทำจริง ๆ ซึ่งถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไป ก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นว่า เออทำไมวิธีพวกนี้มันถึงอาจจะ work
ค่ะ งั้นเริ่มที่จุดสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ พลังของความเชื่อ ในวิดีโอข้อแรกเขาบอกให้พูดกับตัวเองทุกวัน ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ฟังแล้วก็คือเขิมดีนะคะ แต่เอ๊ะ แค่พูดเนี่ย มันจะช่วยได้จริงเหรอคะ
เออจริง ๆ มันก็ไม่ใช่แค่คำพูดเฉย ๆ นะครับ คือมันเป็นการพยายามปรับความคิดหรือ reprogram สมองเรา ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับหลักที่ว่าสมองเราปรับเปลี่ยนได้ตามสิ่งที่ทำซ้ำๆอะครับ การตอกย้ำความคิดบวกบ่อยๆ ก็เหมือนสร้างทางด่วนให้ความคิดนั้น แต่สำคัญคือความรู้สึกที่มากับคำพูดนั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ท่องๆไป ต้องโยงกับเหตุผลในข้อ หก ด้วย ที่ว่าทำไมเราต้องสำเร็จ อันนี้แหละครับจะเป็นพลังขับเคลื่อนจริง ๆ เหมือนโอปราหรือ เจ เค Rowling ที่ความเชื่อมั่นมาก ๆ มันผ่าเข้าผ่านจุดยาก ๆ มาได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องมี why หรือเหตุผลที่มันแบบลึกซึ้งจริง ๆ รองรับ อย่างในวิดีโอเขาพูดถึงจิมแคร์รีที่เขียนเช็คให้ตัวเอง แรงผลักดันส่วนหนึ่งก็มาจากความต้องการช่วยครอบครัว อันนี้คือเหตุผลที่ว่าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหตุผลที่มันอินกับเราจริง ๆ เนี่ยแหละครับ เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยทำให้เป้าหมายมันไม่ใช่แค่ฝันลมๆ แล้งๆ อีกต่อไป
พอมีพลังจากข้างในแล้ว การลงมือทำในชีวิตประจำวันล่ะคะ มีเทคนิคอะไรแนะนำบ้าง อย่างข้อ สอง ที่ให้เขียนความฝันลงกระดาษทุกเช้า
ครับ การเขียนตอนเช้าเนี่ยเออเหมือนเป็นการตั้งใจตั้งหลักก่อนเริ่มวัน ตอนสมองยังโล่งๆทำซ้ำๆทุกวันมันก็ช่วยตอกย้ำเป้าหมายได้ดี แล้วมันจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเชื่อมกับข้อ เจ็ด คือตั้งนาฬิกาปลุกเตือนความฝัน ใส่ข้อความที่แบบปลุกใจเราเข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่ปลุกให้ตื่นนอน แต่ปลุกไฟในตัว
อ๋อ เหมือนในตัวอย่างวินที่เสียงนาฬิกาปลุกเป็นสัญญาณให้ลุกมาวาดรูป
ใช่ครับ ทำจนกลายเป็นนิสัย จนมีผลงานออกมา
การทำซ้ำในเวลาเดิมๆนี้เองที่ช่วยสร้างนิสัยใหม่ แล้วเรื่องการจัดสภาพแวดล้อมล่ะคะ ข้อ สี่ ที่บอกให้มีสิ่งกระตุ้นฝันรอบตัว อันนี้ก็สำคัญใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ การมีรูปภาพ คำคมหรืออะไรก็ได้ที่โยงกับฝันเรา วางไว้ในที่ที่เห็นบ่อยๆ โต๊ะทำงานหน้ากระจกอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนช่วยสะกิดจิตใต้สำนึกเราตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว เหมือนดาวในวิดีโอที่มีมุมกาแฟในฝันที่บ้าน มุมเล็กๆนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของเป้าหมายใหญ่ได้ครับ
ค่ะ พอเรามีพลังใจมีกิจวัตรแล้ว แต่ก็ต้องเจอโลกภายนอกด้วยเนอะ ข้อ สาม นี้ก็น่าสนใจ บอกคนใกล้ตัวเกี่ยวกับความฝันของเรา
ครับ อันนี้เป็นหลักการที่เรียกว่า public commitment หรือการประกาศความตั้งใจ พอเราบอกคนอื่นไปแล้วเนี่ย มันเหมือนสร้างแรงกดดันเชิงบวกให้ตัวเองไกลๆ เราจะรู้สึกว่า เออ ไม่อยากผิดคำพูด ไม่อยากทำให้เขาผิดหวัง
แต่บางทีบอกไปแล้วอาจจะเจอคำพูดที่ทำให้ท้อหรือคำวิจารณ์กลับมาก็ได้นะคะ
นั่นแหละครับ ถึงต้องมีข้อ ห้า คือเลิกสนใจคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ เราต้องแยกแยะให้เป็นครับว่าอันไหนคือติเพื่อก่อ อันไหนคือแค่คำพูดบั่นทอน เหมือนนักกีฬาเก่งๆ อย่างโคบีไบรอันเขาก็เลือกฟังเฉพาะสิ่งที่ทำให้เขาเก่งขึ้น แต่คำดูถูกนี่ปัดทิ้งไปเลย
เป็นการเลือกรับข้อมูลที่จำเป็นจริง ๆ นะคะ แล้วก็อีกเทคนิคที่น่าสนใจในวิดีโอคือข้อ แปด ถ่ายรูปตัวเองตอนเริ่มต้นเก็บไว้ อันนี้มันช่วยเรื่องกำลังใจยังไงคะ
โอ้โห เนี่ยทรงพลังมากนะครับ การมีภาพก่อนกับหลัง หรือภาพที่บันทึกความคืบหน้าไปเรื่อยๆ เนี่ย โดยเฉพาะวันที่เรารู้สึกท้อๆ นะครับ แค่ได้กลับไปดูว่า เฮ้ย เรามาไกลจากจุดเริ่มต้นขนาดไหนแล้ว อย่างตัวอย่างบอร์ดที่ลดน้ำหนักนะครับ มันเป็นหลักฐานที่จับต้องได้เลยว่า ความพยายามเรามันไม่เสียเปล่านะ มันช่วยให้มีแรงฮึดสู้ต่อไปได้จริง ๆ
จริงด้วยค่ะ การเห็นความก้าวหน้าของตัวเองนี่สำคัญมาก ๆ เลย งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ หัวใจสำคัญจากแนวทาง แปด ข้อนี้ก็คือ เริ่มจากความเชื่อข้างในตัวเองก่อน แล้วก็แปลงมันออกมาเป็นการลงมือทำเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่สม่ำเสมอทุกวัน พร้อม ๆ กับสร้างสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อ แล้วก็ต้องรู้จักรับมือกับเสียงรบกวนจากข้างนอกอย่างมีสติด้วย
ครับ เป็นการผสมผสานระหว่างพลังใจกับการลงมือทำจริงที่น่าสนใจดีครับ แล้วก็อาจจะชวนคิดต่อนะครับว่า เออนอกจาก แปด ข้อนี้แล้วเนี่ย มีอะไรที่เป็นสิ่งเล็ก ๆ ที่สุด ที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มทำได้ทันทีวันนี้เลย เพื่อเป็นเหมือนสัญญาณปล่อยตัว เริ่มเดินทางตามความฝันโดยใช้หลักการที่เราเพิ่งคุยกันไปเป็นแนวทางได้บ้าง